ครับผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดภูมโนรมย์ไปที่เรียบร้อยนะครับผมณจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะไปกันต่อนะครับผม อย่างที่เรา ได้คิดพูดกันไว้นะว่าเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวเราจะต่อรถสองแถวไปนะครับผมว่ามันจะมีอะไรเนาะรถสองแถวเพื่อขึ้นไปบูชาสักการะวัดนะครับผมก็ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวรอรถกันก่อนนะครับผมก็บรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวลงกันมาอีกรอบอยู่ครับไปรอกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงด้านบนไปที่เรียบร้อยนะครับผม ใช้เวลาก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก เราเดินไปดูตรงนู้นกันดีกว่าครับ ไป เราจะดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างไหมครับ ว้าวอันนี้มันเหมือนต้นซากุระเลยอ่ะ ตอนนี้มันก็ดูเหมือนว่าซากุระนะครับ ใช่แหละซากุระ ดอกจริงดอกปลอมเนาะเดี๋ยวขอลองจับดูกัน โอเคดอกปลอมแล้วไป โอเคครับแล้วตอนนี้รถก็มาส่งเราถึงที่แล้ว ซากุระปลอมนะไม่ต้องคิดว่าซากุระจริงสักเท่าไหร่นะครับผม มาครับผม ดูสิครับแบบสวยเลยครับท่านว้าวแบบว้าวเลย ดูสิ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับผมเราจะดูกันประมาณเท่านี้ โอเคครับผมวิวตรงนั้นก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ่ายสักแชะนึงก่อน มาครับมาดูเขากินมะม่วงกันไม่ใช่ละเรา ไปดูอะไรต่อกันดีครับ เหมือนว่าจะเดินไปทางนู้นดีกว่า แบบลองคัดเลยละกันนะอันนี้เพราะว่า น่าจะสั้นนะเพราะว่าเราตัดมาอีก part หนึ่ง
เดินไปข้างนอกว่าโม
ขึ้นไปข้างเทิงวะไป เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับไป มาท่านผู้ชมเราเดินขึ้นมากันดีกว่านะครับผม เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา ก็ไม่ได้สูงนักหรอกนะครับ มันมีอะไรหรือเปล่านะครับผม มันก็จะเป็นวิวที่สูงนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกก็ ขึ้นมาเพื่อเป็นประสบการณ์ที่มากขึ้นครับดูดิแบบสวยครับ สวยขนาดไหนถามใจเธอดูครับ
Wow!
วิวแบบสวยเลยครับท่านแบบว้าว อะไรขนาดนี้เดี๋ยวเราจะ ดูพระข้างบนดีกว่านะครับผม ก็โอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้แสงมันแยงตามาก ต่อไปก็ดูว่ามันสวยว่ามันสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกคนนะดูดิ สวยกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเดินลงไป ด้านล่างเนาะไปดูเพิ่มเติมดีกว่าครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันตรงนี้ละกันเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาช่วงท้ายนะครับผมไป เราไปทางนู้นกันก่อนนะครับผม จะเดินตรงไปทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มีอะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะมีคำถาม
นี่ข้างหน้า
มาถึงแล้วเด้อนี่ครับ เหมือนแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยจะประมาณนี้เนาะโอเค เราก็ไม่ได้อะไรมากหรอกตอนนี้ก็ก็มีเคาะระฆงระฆังด้วยเนาะ มา ถ้าแบบระฆงระฆังเดี๋ยว ตอนล่างเราเข้าไปนะฮะ ไหน ว่าอยู่มาต่อ นี่นี่นี่มันจะมีระฆัง ก็นั่นแหละ ก็ หลายอย่างเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปด้านล่างนะครับผมว่ามันจะมีอะไรต่อเนาะ นี่ครับมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเรากลับมาตอนท้ายเนาะ ลงมาลงมา นี่ครับเรามาดูหลวงตาหยอดกันครับผม หลวงตาตาหยอดต่อยอดนะครับผม มาครับมา เราจะพาเดินลงไปกันต่อนะ ถึงตรงนี้แล้ว มาครับเรามาดูส่วนที่น่าจะอันนี้ที่สุดแล้วล่ะ นี่ครับเดินมากัน มาครับเรามาดูพญาเต่าหินโชคมหาลาภกันนะครับผม มา อาจจะไม่ได้อัดเยอะนะตรงนี้เพราะว่ามัน ต้องไหว้ต้องอะไรเนาะ นี่ครับก็จะสวยประมาณนี้เลยนะ ไม่น่าเชื่อเลย นี่ครับก็คือพญานาคนะครับผมแต่แบบสวยสวยแต่ว่าแสงไม่เป็นใจเลยอ่ะไม่เป็นไรณตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินออกไปนะครับผมเพราะว่าเรายังค้างไว้หนึ่งที่นะครับผม ค้างไว้หนึ่งที่ค้างค้างอ๋อ What the fuck? ค้างไว้หนึ่งที่นะครับผมเราจะเดินไปตรงนู้นกันต่อครับไป มาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับผม มาที่เราค้างคากันไว้ นั่นก็คือส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็ด้านในเข้าได้ไหมเนาะ ไม่เข้าแล้วกันเราก็จะ ดูเล็กๆน้อยๆนะครับผมเว้ยเสียงกล้องด้วย โอเคครับผมแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับผมไปจะเดินขึ้นไปนะครับสาม สอง หนึ่งไปโอเคครับก็ถึงด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเรามาถึงตรงนี้กันแล้ว เราดูจุดยอดวิวที่สวยที่สุดนะครับผม เรามาดูสวยๆเลยนะครับผม จะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เมื่อกี้เหมือนกล้องไม่โฟกัสนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็สวยอยู่นั่นแหละ นี่ครับแล้วก็ เออเหมือนเราจะยังไม่ได้ไปข้างบนอีกที่หนึ่งเนาะไม่ลืมขอโทษนะตอนแรกลืมไปอีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างกันนะครับผมแล้วเราจะเดินกลับไปมองเก่าเอ้ยที่เก่านั่นแหละครับไปครับ ไปครับสาม สอง หนึ่งไป มาครับทุกคนครับเราก็จะเดินไปทางซ้ายมือนะครับผมเราจะเดินไปทางซ้ายเพราะว่าเราเหลือที่สุดท้ายที่เรายังไม่ได้ไปนะครับผม เราเหลือที่ซ้ายครับใจเย็นครับเราเหลือทางซ้ายครับผมเรายังไม่ได้ไปทางนี้ครับผม เราก็เราไม่รีบครับถ้าตกรถไม่เป็นไรเราก็เดินกลับเท่านั้นเองนะ นี่ครับไปที่กองอำนวยการนะครับผม มีอะไรคะ ไหนอ่ะ ว้าว ไม่นะ โดนด่า ไม่นะ เราขึ้นไปข้างบนกันฮะ ทุกคนครับ เราก็ขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะครับผม อย่างที่เราตกลงกันไว้นะครับ แบบสวยเลย นี่ครับก็จะมีปางถวายเนตร เอ้ย พระประจำวันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ แต่ผมขออนุญาตทำบุญให้กับวันประจำวันเกิดตัวเองก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จะหนึ่งบาทนะครับผม นี่นะครับ สาธุครับ นี่ครับ มาครับ นี่ครับ เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ครับ อันนี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับผม ก็สวย โอเคครับ แล้วเราก็ต่อไปนี้ก็เราก็จะเดินไปข้างบนละกันนะ จะมีอันนึงเนาะ โอเค แต่เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับผมมา เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างเนาะ เจอเพื่อนอีกแล้ว โอ้ว้าว ว้าว ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปแบบเร็วๆเพราะว่าตอนนี้รถมันจะมาแล้วเราต้องรีบไปนะฮะ โอเคครับ เราขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองครับผม เราไม่รู้ว่าเราจะ ก็อยากขึ้นอยู่นะ แต่ก็ไม่กล้าขึ้นสักเท่าไหร่นะเองนะ ก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ผมไม่กล้าขึ้นเนาะ เดี๋ยวตอนนี้มันก็จะเวลาแล้ว เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างอีกอันนึงนะครับผม โอ้ลมแบบแรงเลย นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง เดี๋ยวมันจะมีอีกที่นึงนะครับ ที่เราจะต้องไปครับ ไป โอเคครับ เรามาหม่องสุดท้ายกันแล้วเนาะ อาจจะไม่ใช่เสียงเยอะหน่อย เพราะว่ารบกวนการทำงานของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างคร่าวๆนะครับผม ก็พระก็จะประมาณนี้นะครับผม เสียงอาจจะก้องๆหน่อย เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็อาจจะได้มุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องรีบไปละ ได้ประมาณเท่านี้นะครับผม ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราลงไปที่ด้านล่างกันเลยครับผม ไป คนตอนนี้เรากำลังกำลังจะตามลงไปด้านล่างเนาะ เพราะว่าตอนนี้มัน อ่า ช้ามากแล้ว เพื่อคลิปนะครับผม เราทำได้อยู่แล้ว เราจะเดินลงไปกันเลยนะครับผม เพราะว่าใช้เวลานานพอสมควรเนาะ และเหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับผม คือว่าเรานั้นตกรถนั่นเองครับผม บ๊ายบาย รอรถคันต่อไปครับ ไม่รีบ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตกรถที่เรียบร้อยแล้วเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะรอรถถัดไปแล้วเราก็จะไปที่ตลาดอินโดจีนเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงครับ ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เลยว่านั่นแหละที่เมื่อกี้ก็คือว่าเราอ่าตกรถนะครับผม ก็คือเราช้าเกินไป ก็เลยว่าจะอ่ารอรถคันต่อไปเนาะ แล้วก็จะ ไปเจอที่ตลาดอินโดจีนเลยนะครับผมก็ นั่นแหละ แล้วเจอกันครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนแรกก็นั่นแหละ เรามาชมที่สุดท้ายท้ายที่สุดกันดีกว่าครับกับที่ด้านล่างของเรานะครับผม ว่าเราจะได้อะไรเนาะมา ระหว่างที่รอรถมาอีกรอบนึงที่ตกรถไปแล้วโอเคนะครับประมาณนั้น เราเดินลงมาดู บรรยากาศด้านล่างอีกสักนิดนึงนะครับผมผมจะเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เนาะ เพราะว่าเราเมื่อเมื่อกี้ด้านบนน่ะด้านบนที่เราไปอ่ะมันสูงอยู่มันก็พอที่จะเห็นวิวแบบฝั่งทางนู้นได้โอเคอยู่เนาะ มาเรามาดูจุดสุดท้ายที่เราจะมาดูกันดีกว่าก็คือ ภูมโนรมนั่นเองนะครับผมอ่าแสงไม่ค่อยดีปรับแสงก่อน นี่ครับก็คือจะสวยประมาณนี้นะครับผม เหมือนแกจะเปิดเพลงเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ นั่นแหละครับ นี่เขาเปิดสายเสียงเนาะก็รบกวนนิดนึงแต่ เราไปเจอกันที่ตลาดมโนจีน เอ้ตลาดมโนจีนมาจากไหนตลาดอินโดจีนที่สุดท้ายนะครับผมที่เราจะได้ไปกันเชิญรับชมได้เลยครับแล้วก็ถึงรถไปเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ตกรถมาหนึ่งรอบนะครับผมก็ไม่ซื้ออะไรแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรถเลยนะครับผมแล้วเราก็จะไปเจอกันที่ตลาดอินโดจีนนะครับผมพูดตลาดอินโดจีนหลายรอบมากจนจะติดหูแล้วโอ้รถเสียงดังมากเลยครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ตลาดอินโดจีนครับผมไป ตอนนี้เราก็ถึงที่ตลาดอินโดจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทำไมมาสองคันหนอไม่เป็นไรหรอกเราก็จะเดินไปซื้อของกินกันนะครับผม อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วว่าเราจะกินข้าวนะครับผมเรากินข้าวเย็นกันซะเลยไป นี่ครับตลาดอินโดจีนตรงนู้นนะครับผมป้ายไกลๆตรงนู้นนะครับผม เราก็จะเดินไปกันเลยครับผมนี่คือสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปกันแล้วนะครับผม เราจะไปหาข้าวกินกันครับผม เราจะไปกินข้าวกันครับผม เราจะไปที่ตลาดนะครับผมเราจะไม่คิดอะไรเยอะครับสถานที่สุดท้ายและท้ายที่สุดที่เราจะมานะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะหรอก ก็เดินไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับแบบไม่ต้องคิดอะไรครับ แลนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็เปลืองเปลืองมันเปลืองมันเปลืองมันเปลืองพลังงานครับ เราจะแอบซ้ายเรา หาร้านที่มันจะกินนะผมไม่รู้จะกินอะไรดี โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมที่สุดท้ายที่เราจะไปกันเนาะ นี่ครับศาลาเรารักมุกดาหารนั่นแหละ ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนตามไปเนาะ ว่ามันจะมีอะไรไหมครับ สถานที่สุดท้ายแล้วครับผมเราจะอัดให้ได้เยอะที่สุดครับผมเพราะว่า ตอนนี้มันน่าจะสั้นมากเลยว้าวทุกคนครับเรามาดูนี่ครับตรงนี้ครับเรามาดูกันครับว่ามันจะมีอะไร นี่คือสถานที่เขากำลังก่อสร้างแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงนู้นใกล้ๆนู่นนะ ดูตรงน้ำกันดีกว่าครับผม มาจะพาผมพาไปดูใกล้ๆ ใกล้นิดนึงอ่ะแบบไม่ใกล้เยอะนะครับผม นี่ครับแบบสวยครับดูสิ ถ่ายไปเที่ยวลึกล้ากัน โอเคครับผม เราจะเดินไปหา my friend นะครับผม คลิปนี้น่าจะลองทำเยอะที่สุดแล้วครับผมเพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไป นู่นครับเราจะไปดูตรงนู้นครับผมครับ สอบถามหน่อยครับคุณเพื่อนครับนี่เราจะข้ามไปไหนครับ
หมวงตกกันดิเรื่องไป
เดี๋ยวเราดูหมวกผมตกอย่าเด้อ นี่ครับเราจะดูที่ว่าน้ำมัน ใสแบบสุดยอดมากครับดูครับมีคนลงไปข้างล่างด้วยครับผมเราจะลงไปไหมเราก็ไม่ลงอยู่แล้วครับมีนกบินผ่านนะปู่สุดยอดเลยครับเก็บยันนกผ่านนะครับผม นกเหมือนเราเอ้ยไม่ใช่ครับมันไม่ได้นะครับผมมันไม่ดีโอเคครับอันนี้ก็ลมก็จะแรงนิดนึง แต่วิวนี่สวยมากนะครับผมผมรับ ผมการันตีเลยว่ามันสวยจริงๆนะครับผมมาดูครับข้างล่างครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เราจะไปหาตรงนู้นก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ก็หลายๆอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับผมเพราะว่าในช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะส่งท้ายด้วยการไปหาอะไรกินครับผมไปไปหาอะไรกินกันแบบแรงครับท่านผู้ชมลมแบบแรง โอ้โหลมแบบแรง เดี๋ยวเราจะมาสถานที่สุดท้ายในวันนี้กันแล้วนะทุกคนก็ มันก็สนุกดีนั่นแหละครับเพราะว่า ครั้งแรกเนาะในชีวิตก็ได้มาที่นี้เนาะบางคนอาจจะมาหลายรอบแล้ว เราลืมว่าเรามีสถานที่ตรงนั้นต่อนะครับผม ใช่ครับเจอบ่อยเหมือนกันนะ เราจะเดินตรงไปข้างหน้าเพราะว่ามันยังไม่หมดนั่นเองนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเราไปไกลแล้ว มันก็เร็วโพดนะบางทีอ่ะ โอเคเราจะได้วิ่งไปแล้วกันไป มาซื้อแล้วกันครับมาซื้อแล้วกันครับมาซื้อแล้วกันครับ
ตัวละ
เอ๊ะ มามามาเหลืออะไรอีกตอนเนี้ย เราเดินไปสุดก่อน เดี๋ยวก่อนกลับซื้อ ซื้อข้าวที่นี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เราก็ หมดแค่นี้แหละ เพราะว่าเรามาช่วงท้ายๆเลยเนาะ ถ้าเรามาที่ตลาดก่อนน่าจะไม่ทันวัด เราเลยมาไปวัดก่อนแล้วค่อยไปตลาดเออถูกแล้ว มันลุมอะไรกันเนาะอยู่ตรงนี้ เรามาดูเขาลุมอ๋อเขาลุมซื้อของกินของฝากเนาะ โอเคครับผมก็เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม จบ vlog ทุก อี พี แล้วก็สั้นหน่อยยาวหน่อยขออภัยด้วยกันนะครับผม แล้วพบเจอกันใน vlog ครั้งหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใน vlog ถัดไปและคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันครับ